อีกประเด็นนะคะในเรื่องของขับเคลื่อน 30 บาทรักษาทุกโรคนั่นเองค่ะสธ.ก็ได้มีการขับเคลื่อน 30 บาทที่มีการฟอกไตฟรีทุกแห่งนะคะในขณะที่พาณิชย์ก็ร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชนค่ะรู้ราคายาก่อนจ่าย Kick Off สุขกายสบายกระเป๋า 28 ตุลาคมนี้ค่ะ นโยบาย Quick Big Win ของรัฐบาลอนุทินนะคะด้านเศรษฐกิจที่มุ่งสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้ประชาชนในด้านสุขภาพเรื่องการรักษาพยาบาลและดูแลสุขภาพของประชาชนผ่านระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า 30 บาทรักษาทุกที่ฟอกไตฟรีทุกแห่งนะคะกระทรวงสาธารณสุขได้เร่งขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติโดยคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีมติให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกำกับคุณภาพบริการฟอกไตจัดทำงบประมาณรองรับในเดือนพฤศจิกายน 2568 และขยายศูนย์ปลูกถ่ายไตครบ 12 เขตสุขภาพภายในเดือนมกราคม 2569 ค่ะด้านกระทรวงพาณิชย์นะคะโดยกรมการค้าภายในร่วมกับสมาคมโรงพยาบาลเอกชนได้ลงนาม MOU โครงการสุขกายสบายกระเป๋าเปิดเผยราคายาก่อนจ่ายมีโรงพยาบาลเอกชนเข้าร่วมกว่า 300 แห่งค่ะเริ่ม 28 ตุลาคมนี้นะคะเพื่อยกระดับมาตรฐานบริการลดค่ารักษาและบรรเทาความแออัดในโรงพยาบาลรัฐพร้อมกันนี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุขเริ่มโครงการตรวจสุขภาพและประกันสุขภาพแรงงานต่างด้าวเฟสแรก 4 จังหวัดชายแดนนะคะได้แก่ตากแม่ฮ่องสอนกาญจนบุรีราชบุรีเพื่อควบคุมโรคและลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐค่ะนอกจากนี้ยังพัฒนาซุปเปอร์แอปสุขภาพเชื่อมข้อมูลบริการทางการแพทย์ทั่วกรุงเทพทั้งตรวจสอบสิทธิ์นัดหมอรับยาระบบการแพทย์ทางไกลเตรียมเปิดเฟสแรกสิ้นปี 2568 นี้นะคะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนั่นเองค่ะ ช่วงนี้มาดูในเรื่องของการช่วยเหลือมาตรการสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างค่ะ